ทำอะไรเลิก
อะไร
เลิกเล่น
ไม่เลิก
เดี๋ยวเจ๊เจมส์ก็ออกแล้วมึงจะออกอีกคนไหมเลิกเล่นมันไม่ใช่เวลา
แต่ง แต่งตัวอะไรเนี่ย
สี่โมงจะห้าโมงแล้ว
เออ
เลิกไปทำงาน
ทำไมอ่ะ
อ่าแข่งข้อมึงแข่งข้อเหรอ
ไม่ คุยในเกม
มึงออกเลยเจมส์ออกแล้วเนี่ยแม่งไม่มาเอาความเมื่อกี้
พูดกับกูดีๆดิ
หมายถึงใครอ่ะ
ในเกมในเกม
อย่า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 นายไอซีกับนาย
เล่นอยู่อะไรเนี่ย
โอซี ไม่เหมือนกันนะ โอ ซี เลือดออกจริงด้วยเอาไง
อย่าขึ้นเสียงอย่าขึ้นเสียงกูตบ
อ่า มึงจะตบใคร
ในเกม
อ๋ออ๋ออ๋อขอร้อง
ทำไมก็ผมเล่นอยู่อะไรของพี่เนี่ย
มันไม่ใช่เวลาเล่นครับน้องมึงตื่นขึ้นมามึงมามึงเข้าคอมออกไอ้แบบซบ
แค่เวลาเล่นเหรอ เอาพูดงี้ก็สวยดิ
ออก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 เร็ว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 พี่มึงก็ออกอีกคนแล้วมึงอยากจะออกตามไหมล่ะ
เออได้
มึงกูแคร์มึงอ่ะ
เออกูก็แคร์มึงมากมึงไอ้เหี้ย ไปเปล่า
ออกออกออกเร็ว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 ไอ้มันไม่ใช่เรื่องไอ้เล่นแต่เกมทั้งวี่ทั้งวันแม่มึงถึงทิ้งให้มึงมาอยู่กับกูนี่ไงเพราะมึงเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวครับ แม่มึงถึงทิ้งมึง
มึงจะมารู้ได้ไง
กูรู้ แม่มึงถึงทิ้งมึงแม่มึงถึงทิ้งมึงอยู่กับกู
อย่าเล่นหัวตบ
เพราะมึงเป็นอย่างนี้ ออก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 ขอร้องขอร้องครับโทษที
ก็เล่นอยู่ทำไมพี่จะเป็นอะไรของพี่
มันไม่ได้เป็นไรแต่มึงหาทำอะไรอย่างอื่นบ้างนี่มันสี่โมงห้าโมงแล้วครับน้อง สี่โมงห้าโมงแล้วครับออกครับออกครับ
เฮ้ย
ไอ้เอ้ยแต่เอาไหมล่ะ
เฮ้ยเอ้ยว่าต้องมีมวย
เวนออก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 ขอร้องมึงจะตามพี่มึงไหมไหมไอ้เจมอะพี่มึงอะ
ใคร เออเดี๋ยวกูตามไปแน่มึงเดี๋ยวก่อน
เล่นแต่เกมทั้งวี่ทั้งวันงานการไม่เอาเลยเนาะ
แล้วที่พวกมึงเล่นอะไร
เอากูได้ก็รู้เวลาครับมึงมาตื่นมามึงไม่ทำอะไรน้ำท่ามึงอาจอาบมั่ง
กูก็รู้ไอ้เหี้ย กูก็รู้กูก็รู้ สี่โมงเนี่ย
ข้าวปลามึงอาจกินมั่ง
กูกินแล้วครับกินกับมึงด้วยกูแปลงแปลงไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ฟันมึงอาจแปรงมั่งโคตรเหลือง ฟันนั่นโคตรเหลืองกูถึงว่าซื้อไอ้แผ่นรองเมาส์อันนี้มา
ก็กูชอบสีเหลืองทำไม
โอ้โหเหมือนฟันมึงอะนะ
ทั้งมึงเลย
เวนออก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 
มึงไม่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูได้
แต่กูมีสิทธิ์ทำมึงทำทำมึงตายได้อะหมอชุบไม่ได้ด้วยกดจีแล้วหมอไม่มา
มึงไม่รู้ไอ้เหี้ย มึงไม่รู้ มึงไม่รู้กูเป็นใครเดี๋ยวก่อน
ออกออกออกไปจะบ้างไปกูไล่มึงออกละอีกคนนึงไปไปกันตีน
ได้ มึงบอกไหม
เออกูไล่มึงเองอะทำไมอะเหมือนกูง้อ
เอา
เหมือนกูแคร์มึงอะ
กูอยากได้กระเป๋ามึงแล้วก็ดีหนีก่อน
เหมือนกูเหมือนกูแคร์มึงมากอะครับไอ้ตีเอาไงกับแม่
กระทืบ
เดี๋ยวจะมีคนเมนเฮ้ยเอามันออกจริงนะป้าใครถ่ายคลิปไอ้ตีถ่ายครับ
กูถ่ายเอง
กูไม่ได้ง้อหรอกครับ
อะไรแล้วมึงจะมาง้อกูเรื่องอะไรกูไม่ได้โกรธมึง
แล้วกูง้อมึงไม่ได้มึงออกไปดิมึงออกไปดิออกไปดิ
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว
มึงออกไปดิมึงออกไปดิ
เดี๋ยวกูเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอ
มึงเล่นอะไรมึงออกไปดิออกไปออกไปจากบ้านกู
เออเดี๋ยวกูออกแน่ไม่ต้องห่วงไอ้ไม่รู้กูเป็นใคร
เออ เออ
ไอ้ที่นี่ด่ากูนะ
นี่ไงอะเป็นใครเหรอไม่ดับด้วย
ฮะขอบกูอ่ะ
เอออ่ะ
ได้
มาไหมล่ะ
แต่งตัวของมึงเนี่ย
ไม่อะไรอ่ะ
มึงคิดว่ามึงเป็นตำรวจป่าไม้ไอ้ป่าไม้
เออ เออจะมาป่าไม้ เวนออกไปดิไปเรียกพี่มึงมาเก็บของออกไปด้วย
เออเดี๋ยวกูไปเรียกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเก็บพร้อมพี่กูมึงเต็มตัวเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ง้อ โอ้ไปอะครับเวนไอเด็กกระเลวกระลา
มึงเป็นตัวเจ็บไอ้สัส นี่แต่
มึงอะไป
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้กูเป็นใครเดี๋ยวมึงเจอมึงรู้จัก
มึงเป็นใครครับมึงก็เป็นเด็กใต้ปากดีคนหนึ่งนั่งหน้าคอมเงี้ยเงี้ยทุย
เดี๋ยวห้าโมงครึ่งเจอกู
มึงมามึงจะห้าโมงหกโมงครึ่งมึงมาเหอะสมเพช มึงก็มามึงมาว่ะมึงมาว่ะนั่นมาว่ะ
มึงอย่าใช้อาวุธอี
เออโห
เอานี่ไหม
ไอ้เหมือนมึงมา ออกไปจากบ้านกู
ฟาด กูมั่มปากไหมกูพูดเลยกูพูดจริงๆไง กูสามารถเอาไม้เนี่ยสวนจมูกจมูกขึ้นไปกระโหลกได้นะกูจะบอกให้รู้
มึงไม่ต้องมาสแวปกูหรอกครับกูสแวปตัวเองได้ครับอีเว้ย
เขาเรียกว่าสวอปครับ ถึงเจอกู
เดี๋ยวมึงก็เจอกูเหมือนกันฮะ ฮะ เหมือนกูกลัวมึงมากอะใส่เสื้อม่วงเดี๋ยวมันได้ล่วงออโต้เดี๋ยว ล่วงล่วงล่วงแบบไม่ต้องมีอะไรกั้นอ่ะ
อย่าเออ
ฮะ
เดี๋ยวกูมา
ร้องเออมึงสิเออ
เอา
มึงเอาไหมล่ะ มึงออกไปจากบ้านกูไปเอาพี่มึงมาพี่มึงไงเจมไอ้อะไร
ไม่ออก ได้ ท้าท้าหน้ามือเดี๋ยวไปเจอกูแน่ ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยมึงได้มึงได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้รับ
อื มป่านนี้แม่งหน้ามากจริงๆเลย
เดี๋ยวมึงได้รับแน่ไอ้เหี้ยมึงอยากได้อะไรมึงได้อย่างนั้นเดี๋ยวมึงขอไว้
อืมแบบเนี้ย
มึงได้อย่างนั้นไอ้เหี้ยกูมาไวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชาไปนะจิตคู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูชาไปนะจิตคู่เดี๋ยว
ก่อนพระด้วย เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง
เดี๋ยวมึงก็รู้เหมือนกันออกไป เจาะ ออกไปจากบ้านกูเล่นแต่เกมออกไปจากบ้านกู
เจอกูแน่
แล้วกูไม่ง้อ
มึงกูอยากให้มึงง้อ
แล้วกูไม่ง้อแล้วกูไม่ง้อ อ่ะแล้วกูไม่ง้อเหมือนกูมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมามึงเจอกูแน่
มึงออกไปดิ
ไอ้กูสติกูมันยังค่ำเว้ยเฮ้ย แล้วที่พวกมึงเล่นเลยที่
กูเล่นดูเวลาครับ
กูก็รู้เนี่ยตอนนี้ห้าโมงเนี่ย
อ่ะห้าโมงครึ่งเจอกูเจอกูห้าโมงครึ่งมึงเจอกู ออกไป
เดี๋ยวกูแน่
ออกไป จากบ้านกู
มึงได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้จำคำกูไว้เลยไอ้เหี้ย
มึงมาเถอะครับเดี๋ยวมึงได้รู้ว่านรกมีจริง
เออเดี๋ยวกูอยากเจออยู่เหมือนกันนรกเนี่ยมันจะลึกแค่ไหนกันวะไอ้ที่
เดี๋ยวกูเก็บสองเดี๋ยวกูสอง
มันจะลึกแค่ไหนกันเชียวนรกเนี่ย
เดี๋ยวกูเก็บสองมึงไปดิมึงไปดิ
คิดว่ามึงสวรรค์มากไงเว้ย
ไปดิ
เออกูไปแน่แต่กูไปแล้ว
มึงไปเลยกูง้อเปล่า มึงกูง้อมึงอ่ะ เขียแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
มาแล้ว
มึงอะไรกับน้องกู กูเห็นมึงหลายรอบแล้วอะไรน้องกูเล่นดีๆมึงไล่น้องกูออกเพื่อ
อย่าเข้าอย่าเข้าทีนอย่าเข้าทีนเจ็บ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 
มึงอะไร มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรไปเหยียบเหยียบอะไรเอามึงเหยียบเหยียบอะไร กูถามมึงเหยียบเหยียบอะไรเอา
ใจเย็นก่อน
ฮะ
มีใจเย็นก่อน
เหยียบอะไรเอามันหยบหยบเหยียบเหยียบอะไรเข้าเขตอะไรบ้าเปล่า
ขยับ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 
นี่กวนตีนเนี่ย
เดี๋ยวกูเข้าไปจริงนี่
นี่กวนตีนเนี่ยมึงก็มาดิมึงก็
มึงมาดิ
เว้ย
มึงเอาดิ
ลงมาดิมึงก็ลงมาดิ
มึงลงมาดิเหี้ยมึงอย่าคิดว่ามึงแต่งตัวเฮ้ยแล้วมึงกล้าทำอะไรได้ทุกอย่างไอ้สัตว์
มึงกล้ามากเหรอมึงกล้าเหรอมึงก็ลงมาดิ
มึง
โอ้มึงมา
โอ้
ก็ไม่ได้เก่งไอ้เก่งมาจากใครหรอกไอ้สัตว์
มึงเก่งสบายกระเป๋ามึงจะไปไหนควายมึงจะไปไหนโอ้
พี่ตีครับผมโดนด่าแล้วครับ
โอ้
ผมโดนด่าแล้วครับพี่
เออน้องกูเลยเก่งจะพูดอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไร
งอยงอย พ่อมึงอะ
โอ้จะพูดอะไร นี่มาว่าน้องกูเลวโลเลวเลวพ่อมึงนี่เลวพ่อมึงดิโอ้มึงอะไรมึง
อ้าว ไอ้เนี่ยโดนหมัดมั้งกูดูทรงละ
มึงก็มาดิมึงลงมาดิ
มึงมึงมึงคิดว่ามึงเก่งนะ
มึงเจ๋งนะมึงสองคนนะมึงเหมือน
ฮะ มึงคิดว่ามึงเก่งนะ
มึงมึงมึงเจ๋งอะนะ
มึงทำตัวเป็น
ไอ้ตอนกูอยู่คนเดียวแล้วมึงด่ากูอย่างหมูอย่างหมามึงไล่กูออก
อ่ะ
มึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิ
จากบ้านไอ้เหี้ย
มึงมาสิมึงลงมาสิอุ้ยน้ำลายกับเหม็นไม่หาแปรงฟันนะมึงอะ
มึงมาสิ ทุย เวนสภาพมึงอะ
อะไรมึงอะไร
หนองจอกเขายังไม่เอาเลยแม่งเป็นหนองใน
ด่าไม่ถนัดปากอะถอดแมสกันอะไรวะด่าแม่งนี่มึงอะไรวะ
มึงมาเถอะครับมึงมาเถอะ มึงมาเถอะ
มึงลงมามามึงลงมามา
กูงอกูงอสองตัวมึงไหม
ทำเป็นโอปป้าดูหัวแม่งอบอบชิบหายอ่ะโอ้ มึงอะไรมึง
คอมึงอะมีเปล่า
มีครับเลย
แล้วมี ไอ้ไฝ
ไปเลย อย่าหาอาวุธครับ
มึงเจ้า
นักเลงเขาไม่ใช้อาวุธกัน มึงตัวตัวกูนี่
เออตัว
มึง
แม่
ตัวกูก็ได้
ตัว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 กูไหม
มึงมาเดี๋ยวจะเก็บสองเดี๋ยวกูเห็นกูได้ยินมันพูดโอ้
เอา
เอาได้เอา
เคลี้ยงกลับคืนไปดิเข้าหน้าผากแม่งเลย
เอาได้ เอาได้ดิเอาได้ดิ
กูจะบอกให้มึงนะ
อะไร
ไอ้พวกเลี้ยงเสียเข้าสู่อย่างพวกมึงเนี่ย
บอกอะไร บอกอะไรมึง
ไอ้เวน
บอกอะไร
เออ
แต่มันยืนอยู่สูงกว่ากูมากงั้นเนี่ยกูสูงกว่ามึง
ไอ้ฝรั่งแคะ
กูมีไอดอลเป็นตั๊กบริบูรณ์ทำไม
ยาอ่อนไอ้หมากระเป๋ามึงลง
ก็บอกพ่อมึงเลยจ้ะ มันไล่มันออกอะไร
มันเล่นเกมมันเหมือนมึงสภาพมันเหมือนมึง
ทำไม โอ้ยไม่อยากเล่นมัน
แล้วมึงเล่นไหม
ไม่ได้
มึงพูดดิว่ามึงกูรู้เวลามึงพูดดิเดี๋ยวกูสอบไอ้
กูเวลา มาสอกมา มาดิ
มึงลงมา
มึงมาดิ
มึงลงมามึงลงมา
มึงมามึงมาเลยมึงมาเลยมึงมา
มึงลงมาครับมึงลงมาครับมึงลงมาไอ้ทีมึงลงมาทีมึงมานี่มา
มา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 
มึงมานี่มา
ทุย เวน
เว้ยเอ้ยโคตรมึงอะ
ไม่แบบจริงจังมึงอ่ะ
มึง เอาจริงแล้วมึงไม่ได้เก่งมาจากใครหรอกว่ะ
สภาพมึงอะ
แต่ต่อยเดียวพี่กูได้
มึงทำมันเป็นแสงเกงนารูโตะนะ
ไม่มึงมาเลยสองคนมึงอะเข้าคู่อะเข้าคู่แบบสองหนึ่งอะมึงมาดิมึงมาดิ
มึงทำเป็นใส่กางเกงนารูโตะนะมึงเก่งมากนะเถอะไอ้กระจอกมึงลงมาดิ
อย่าว่าอย่างนั้น อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
เหล็กคมๆไหม
แม่มีตายอะ
เหล็กแม่แทงกูดิเหล็ก เหล็กคมๆอ่ะมึงแทงกูดิ
เฮียคนคนอย่างกูมันไม่ต้องใช้อาวุธหรอก
เหล็กคมๆอ่ะ
ไม่ต้องใช้อาวุธเห็นหยิบนู่นหยิบนี่
แล้วไม่ใช้อาวุธไหมล่ะ
มันใช้อาวุธไหม
แล้วมันคุยอะไร
มาดิมึง
มึง
ไอ้สัตว์
โอ้
ลงมาดิมึง
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
ย
ลงมาดิ
คิดจะฟาดขึ้นมาอะไรถ้าคนตายขึ้นมามึงเอาไงผิดชอบได้ไหมชีวิตคนคนหนึ่งไง
กูไม่แคร์
มึงเอาเหล็กคมๆแทงกูดิอ่ะเหล็กคมๆอ่ะอยากโดนอ่ะ
มันเล่นไม่รู้รุ่นจริงๆนะ
อยากโดนอ่ะ
มาดิวัยรุ่นหนีไป หนีไปไหน มึงหนีไปไหน
อย่าใช้อาวุธดิมึงอย่าใช้อาวุธดิ
มึงนี่ยังหมาเลยอ่ะ เฮ้ยวิดีวิดีโอซา
อะไรอะไร
อะไรอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
มาดิ
มึงก็เดินเข้ามาดิมึงก็เดินเข้ามาดิ
เวน มึงก็มาดิไอ้ที่ด่าแม่งด่าแม่งดี
ไอ้ควาย
ฮะ
ไอ้ควาย
มึงมามึงมา
มึงก็เดิน
มา
มึงเงียบดิมึง
เข้ามาดิสัตว์มึงก็
มึงมาดิ
เงียบดิ
มึงก็มาดิ
มึงก็มาดิ
มึงอะไรมึง
มาดิ
มึงอย่าใช้อาวุธดิ
เข้าอย่างกับหมา
โอ้มึงอย่าใช้อาวุธดิ
นี่วูดครับนี่วูดครับไม่ใช่อาวุธครับนี่วูดวูดวูดไปว่าไว้ไอ้โง่ หัดเรียนมึงนะมึง
แล้ว
ฮะมาดิ
แม่งได้วะ
มึงมาดิ
แม่งได้วะ
มึง
แม่งห้าวอะ
มึงจะเจ๋งมาจากไหนวะ
แม่งห้าวอะ
แป๊บนึง
อะไรมึงหวีอะไรมึง
มา
มันก็เสียอะไรมึง
มา มาดิ ได้ ได้
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking